ที่ผ่านมาค่ะพี่เปียกเราได้ข่าวมากัน หนาหูว่าพี่เปียกอะอาการดีขึ้นจากโรคเกาต์ที่เคยเป็น
ใช่แล้ว
อืม แล้วมันเป็นยังไงมั่งคะรักษานานไหมที่ผ่านมา
ฮะ รักษาก็ สองเดือน
สองเดือนสองเดือนอาการดีขึ้น
ดีขึ้นเยอะเลย
โอ้แล้วเมื่อก่อนพี่เปียก อาการอะโรคเกาต์เนี่ย
โอ้ ทำอะไรไม่ได้เลย
อืม
สองสามวันนอนสองสามวันนอน
อืม เป็นซ้ำอยู่อย่างนี้
เป็นซ้ำอยู่อย่างนี้
อ่าเขาเรียกว่าโรครายวัน <laughs>
อ่า <laughs> หลายวันแล้วหลาย
รายวันเลย ก็อ่ารักษามานานเท่าไหร่แล้วคะโรคไอ้นั่นอะที่เดิมอะค่ะก่อนที่จะมาทานหลินจือเราอะค่ะ
โอ้นานมากเลยสามสี่ปีอ่ะ
อ๋อสี่ปีสี่ปีแบบทรมานเนาะ
อืม ทรมานมาสี่ปีอ่ะ
อืมแล้วตอนนี้พี่เปียกรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้
วันเนี้ย
ดีขึ้นเลยดีขึ้นเลอะเยอะ
เยอะใช่ไหมเรื่องเกาต์ใช่ไหมคะ
เยอะ ใช่เรื่องเกา
อ่าแล้วอ่า ลำบากไหมที่รักษาตัวเองกับเราอะ
โอ้ก็มี ช่วงลำบากต้นๆน่ะ
<laughs> ลำบากต้นๆ
<laughs> ทานแล้วปวด
<laughs> อ่า แล้ว
ปวดอยู่ประมาณสัก สิบวันน่ะ
อืม
แต่นั้นว่าก็ทุเลาลงมาเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็หาย เหมือนปกติอ่ะ
อ่ากลายเป็นปกติไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พี่เปียกใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดาเหมือนคนทั่วๆไปไม่ใช่คนป่วยไปแล้วนะคะ
ใช่ ใช่
จากโรคเกาต์ก้าวสู่เข้าก้าวข้ามวิกฤตของการปวด ใครๆก็รู้ว่าเกาต์ปวดมากเนาะอ่าเดือดร้อนถึงคนที่บ้านใช่ไหม
ใช่ใช่ ทรมาน เดือดร้อน
<laughs> เดือดร้อนทุกคนเลย
เดือดร้อน เดือดร้อนกันทั้งบ้าน
<laughs> ไม่ได้หลับได้นอนนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามาอวดอ้างหรือว่าอะไรนะคะ แต่วันนี้เราอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าการดูแลรักษาแบบแพทย์ทางเลือกผสมผสานจากแผนปัจจุบันบวกแผน ธรรมชาตินะคะ
อ่า
ธรรมชาติบำบัดเพียงแค่คุณลงมือทานมันเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะตามไปดูพี่เปียกนะคะ ว่ากิจกรรมพี่เปียกในแต่ละวันอ่ะพี่เปียกมีอะไรบ้างนะคะ แม้กระทั่งเรื่องการดูแลคนในครอบครัวเนาะคนในครอบครัวพี่เปียกก็ดูแลด้วยด้วยการ
ใช่
รักใคร่ ดูแลกันด้วยใจจริงๆค่ะนะคะก็วันนี้เดี๋ยวให้พี่เปียกทำงานตามปกติเนาะขอบคุณพี่เปียกมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ